คือผีพ่อเฒ่านี่มาบอก
มาบอก พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
ผีพ่อใหญ่
เออ นี่ เอาเบิ่งเลย ผมเอาให้เบิ่งเลย นี่ ความฝันของผมจักสิว่าจังใดผมก็บ่ฮู้ ไผสิแต่งว่าแต่งเรื่องกับผมก็บ่ได้แต่งเลยพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อเทืองก็ยังอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สิพาพี่พาน้องไปติดตามตัวเลขกับคุณไพลินครับ ซึ่งเพิ่นว่าผีพ่อตาเพิ่นมาย้ำตัวเลขครับผม เพราะว่ามีหลายคนหลายท่านเพิ่นเข้ามาชมคลิปแล้วเพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกว่าตัวเลขนั่นบางคนก็เห็นเป็น 609 บางคนก็เห็นเป็น 604 บางคนก็เห็นแตกต่างกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ฉะนั้นแล้วผีพ่อเฒ่าเพิ่นเลย เพิ่นว่าบ่ยาก เดี๋ยวสิไปย้ำให้ว่าซั่น ไปย้ำให้ สิย้ำแนวใด เลขสิเป็นตัวใด เฮาก็ต้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปติดตามตัวเลขกับคุณไพลิน ผีพ่อตามาบอก ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม ตอนนี้พ่อเทืองกำลังเดินทาง
นี่ครับ พี่ไพลินครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะนะครับ หลังจากที่ลงไปสองคลิป
กะฝันอยู่ว่ามื้อวันพระนะ อันตาเพิ่นว่าซื้อนำลอตเตอรี่เด้อ ลอตเตอรี่ที่เคยซื้อไว้นั่นน่ะ เก็บไว้
เอา มันคือสิหลายเลขแท้นี่
ลอตเตอรี่ตัวนี้เลยคือเก่า คือกันเลย
ฮะ
เลยคือกัน คือที่เฮาเบิ่งเงิน 10 นั่นแหละ
อ๋อ
คือกันเลย
ฝันเหิงนี่
ฝันถึงแหละ เขาบอกว่า
บอกว่าฝันมาเหิง
วันพระ
วันพระ
มื้อที่ออกพรรษา
ออกพรรษา มื้อออกพรรษา
ครับ ผมก็ไปซอยงานออกพรรษาแล้วผมก็กลับมาบ้าน ครับ ตอนแลงประมาณ 6 ทุ่มนี่แหละ ผมฝันว่าสิออกไปนา ผมว่าฝันจังได๋วะ ให้ไปเบิ่งหม่องต้นนั่นเด้อเนาะ อยู่ในต้นหยังเขาเอิ้นต้นหยังที่กินหมากนะ ภาษาส่วยก็เอิ้นว่าต้นก้อ ต้นก้อนะ ต้นหยัง
ต้นโก้
เออ น้อยๆแล้ววะ ผมไปเบิ่งก็บ่เห็นมี บ่มีหยังเด้ ต้นนั้นผมไปออกไปประมาณ 6 ทุ่มออกไปนะ
ครับ
ไปส่องเบิ่งก็บ่เห็น ก็ได้นอนลงไหม บัดนี้เพิ่นว่าเบิ่งเบิ่งอยู่นำกระเป๋ามึงนี่แหละ เขาว่าแบงค์ตะกี้มันอยู่ในกระเป๋าบ่ ว่าครับ แล้วบัดนี้ลอตเตอรี่มึงซื้อไว้ไสตะกี้ ที่มึงซื้อ มึงจำได้บ่หมายเลข จำบ่ได้ มันอยู่ในกระเป๋ามึงหั่นล่ะ ต้องไปค้นหาเมื่อเช้านี่เจอนี่
อ๋อ คือผีพ่อเฒ่านี่มาบอก
มาบอก พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
ผีพ่อใหญ่
เออ นี่ นี่ คือกันบ่เจ้าว่า เอา ตอบเบิ่งเอาว่า เอา กันว่าสิตั๋ว เอาเบิ่งเลย ผมเอาให้เบิ่งเลย นี่ ความฝันของผมจักสิว่าจังใดผมก็บ่ฮู้ ไผสิแต่งว่าแต่งเรื่องกับผมก็บ่ได้แต่งเลยพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ เงินตัวนี้ เงินใบนี้กับใบลอตเตอรี่ มันคือกันบ่
ใส่
อ๋อ มันคือกันบ่ นี่ ลอตเตอรี่ตัวนี้ <laughs> เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> มันคือกันบ่
ครับ ก็จุดประสงค์ก็คือมื้อนี้ก็สิมาเบิ่งแบงค์ 10 นี่แหละ
แบงค์ 10 เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เบิ่งเอาเนาะ
ครับ
นะครับ
แต่เอื้อยผมให้ผมซื้อตัวนี้เลย
ไอ้นี่ลอตเตอรี่ที่
ลอตเตอรี่ตาเพิ่นว่าให้ไปเบิ่งนำลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่นำ
วันที่ 16 มิถุนา
ครับ ตอนนี้ผมซื้อไว้โดนแล้ว ตั้งแต่ผมตรวจแล้วล่ะ มันบ่ถืกเพิ่น วันนี้ผมฝันเมื่อวันพระแล้วเนาะ ตาเพิ่นว่า บักหำ มึงไปเบิ่งลอตเตอรี่อยู่นำแบงค์ 10 มึงเบิ่ง มันมีเลขหยังแน่นะ แล้วผมเบิ่งเมื่อเช้านี่ ผมเอาไปบ้านสลีให้เอื้อยผมเบิ่งด้วยนี่ ครับ เมื่อเช้านี่ ผมไปเมื่อเช้าเพิ่งมา มาแล้วก็ผมก็ไปซื้อเอาข้าวอยู่บ้านลุง ข้าวเปลือกให้ไก่นั่น
ไอ้นี่เป็นลอตเตอรี่งวดวันที่ 16 เพิ่นว่าให้ไปเบิ่งกับลอตเตอรี่นี้
เออ ไปเบิ่งนำลอตเตอรี่นำเด้อเพิ่นว่า
อ๋อ แล้วเพิ่นว่าหยังอีกครับ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเลย เพิ่นก็ไปเลย
ไปเลย
เออ เพิ่นก็ไป เพิ่นก็ตื่นขึ้นมา
เลขนี่มัน 006 เนาะ
ครับ อันนี้มัน 506
ไอ้ในแบงค์ 10 นี่ ที่ตาเฮาเบิ่งนี่
มันเป็น
มี
มันเป็น 6 0 0 5 หรือ 0 โอ้ 0 09 หรือ 04 ก็บ่จัก ผมก็บ่ฮู้ แต่พี่สาวผม เพิ่นไปเบิ่งแล้ว ผมลงเบิ่งแล้ว เพิ่นว่ามันเป็นหมายเลข 609
อ๋อ เพิ่นลงเบิ่งแล้ว เพิ่นว่าเป็น 6 609
609 แน่นอน มันทำเพิ่นว่า 609 ผมไปเบิ่งวังที่ผมไปนั่นแหละ
เตียงพี่ไพลินมันโยกไหม เฮ็ดจังได๋
เอา บอกให้มันโยก เอา
นั่งซื่อๆ อย่าติงเด้อ
นี่แหละ ผมจักผม
เพราะว่าที่มาถ่ายมื้อนั้นนั่น ประมาณว่ายังตื่นเต้นกับตัวเลขเนาะนะครับ แอดก็เลยถ่ายบ่ชัดนะครับท่านผู้ชม เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ 6 ชัด 0 นี่ เพิ่น พระอาจารย์จากพิษณุโลก เพิ่นตีไว้ว่า เอา กล่องขากล่องแอด
เพิ่นว่าเลขจังใด
เพิ่นว่า 674 เพิ่นว่า
เจ็ดตัวใดบ่จัก บ่รู้
แต่ให้เบิ่งจังซี่มันก็ ผมก็ยังว่ามักเป็น 609 อยู่นะ
เออ ผมก็ว่า 609 เด้
ครับ
ก็ลงมื้อเช้านี่ที่ผมไป
เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าไปเอา ขออภัยนะครับท่านผู้ชม ขาตั้งกล้องมันติดพื้นไหม โอ้ ตายตาย ก็ยังเบิ่งเป็น 609 604 อยู่นะ
แม่น
ความน่าจะเป็นนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจวิจารณญาณของท่านเนาะนะครับ
ครับ
เพิ่นมาบอกให้มาเบิ่งกับลอตเตอรี่อีก
ครับ ให้ไปเบิ่งลอตเตอรี่อีก
ว่าจังไหนว่าเลขมันสิ
เพิ่นว่ามึงไปเบิ่งนำลอตเตอรี่นำ มันมีหมายเลขหยังแหน่ทางท้ายมันล่ะว่าซั่น
อ๋อ ทางท้ายมัน
ครับ
มันก็ 06
06 แล้ว ผมก็มักแฮงโพดแล้ว
มักแฮงโพด
แฮงโพดแล้ว 06
09 บ่มักบ่
09 ก็เอาคือกันเด้
เอาคือกัน
ให้สั่งให้เขาเจ้าซื้อมาแล้วอยู่พุ้น แต่ผมบ่ได้บายแล้ว เอาเงินไปให้เขา ผมแล้วก็ให้เขาซื้อให้ ให้หลาน หลานชาย
ถามจักหน่อยหนึ่งว่าแบงค์ 10 นี่ได้มาจังไดครับนี่
แบงค์ 10 ตัวนี้นะ ครับ สมัยตะกี้ผมได้มาร่วมกันกะเงินบาท
เงินบาท
เงินบาทเป็นก้อน
เงินบาทเป็นก้อน
สมัยตะกี้ผมได้มาอยู่สระแม่เฒ่านั่นน่ะ
เก็บได้บ่เว้านี่
ผมฝันแล้วผมไปเอานำพระเด้ ผมฝันตะกี้ผมเอานำพระเด้นี่ พระพุทธรูปเด้ มันพระเดินถนนเดินถนนเด้ พระตัวนี้นี่เป็นพระธเนศปราบเซียนสมัยตะกี้
พระพิฆเนศปราบเซียน
ครับ ไปเป็นรูปช้างเลย ผมได้มานำพระองค์นั่นแหละ มีพระสามองค์ แล้วก็
มันอยู่ไสนี่ อยู่ไส
พระตัวนั้นน่ะ องค์นั้น
บ่ ที่ไปได้นี่อยู่ไส
อยู่สระแม่เฒ่าผม
เอา มันอยู่ลักษณะใด
แต่กี้มันเป็นป่า หม่องหั้นมันเป็นป่า เป็นต้นไม้หลายในคูสระนั่น
ครับ
บัดนี้เดี๋ยวนี้มันแปลนหมดแล้ว เพราะว่าน้องเขยเพิ่นไปซนถิ่มหมด เนี่ยเว้าเรื่องจริงเนาะ เว้าแบบเอาแบบว่า
แบงค์นี่มันแซ่หยังอยู่
แบงค์นี่มันอยู่นำผ้ายันต์
อยู่ในผ้ายันต์
เขา อ๋อ เอาผ้ายันต์ห่อ
เอาผ้ายันต์ห่อไว้
ครับ แล้วก็พระสามองค์
พระสามองค์
แล้วก็แบงค์นี่ แบงค์หนึ่ง แล้วก็เหรียญอันใบ
เหรียญบาท ไอ้
เงิน เงินก้อน
เงินก้อน
ก้อนหนึ่ง เท่านั้นแหละ ผมได้มานี่ ผมได้มาตั้งแต่ พ.ศ. 2550 ตอนสมัยผมพุ่น
ได้ตั้งแต่ปี 50
ครับ
เอาผ้ายันต์ห่อไว้
ครับ ผมฝันได้นั่น ผมฝันได้นี่ตัวนี้
ฝันว่าจังไดคือจะไป
ตอนแรก ไปได้ ฝันว่าพ่อใหญ่นั่นว่า มึงไปเอาพระองค์นั้นมาขึ้นมาแน่ มันว่าหิวน้ำ
อ๋อ
เราว่าเด้
ครับ
ตอนนั้นช่วงนั้น
ครับ
วันนี้ผมก็ เอ๊ะ ตอนนั้นผมฝันมันมีสองรอบเด้ รอบแรกผมก็ให้ผมสร้อยน้ำหนักบาทหนึ่ง มีพระสามองค์ พระแขวนในสร้อยเลยสามองค์ สร้อยบาทหนึ่งเด้ สร้อยทองเลยเด้
ทองเลยนี่นะ
ทองเลย ให้ผมไปเอา บัดนี้ผม
โอ้ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ช่วงนั้นผมไปเอาแล้ว บัดนี้ผมบ่ได้ไปเอายามคืน ผมไปบ้านเก่าผม ตอนสมัยพ่อผมยังอยู่ ผมไปบอกว่าพ่อ ผมฝันเห็นพระอยู่สระแม่เฒ่า เป็นสร้อยเด้ บาทหนึ่ง มึงไปเอาบ่ หือ คันเอา เอายามใด พ่อผมบอกว่า ถ้าไปเอา ไปเอายามคืนเด้อ ถึงได้
ครับ
แต่งขนาดขั้นแปดแล้วไปเอา เพิ่นว่า
ครับ
ถึงได้
ครับ
ถ้าไปเอาตอนกลางเว็นแล้วบ่ได้ พอแดดขึ้นแล้วมันหาย ความฝันมันสิลืมแล้วว่า ผมบ่ลืมเลย ผมยังติดต่อ ติดใจ ติดสมองผมอยู่จนฮอดซุมื้อ ตอนที่เขาตอนนั้นน่ะ มันเป็นหนามหยังดอก มันพุ่มไง มันแขวนไว้อยู่ในต้นกอนี่แหละ แขวนไว้กิ่งทางตะวันออก ผมไปหาแล้วก็บ่เห็น พอปี 50 ก็นี่ ฝัน
ไอ้สรุปแล้วตัวนั้นบ่เห็น
บ่เห็น
บ่ได้
บ่ได้ อ๋อ ฝันบ่ได้ มาได้ช่วงปี 50 ให้แบงค์ 10 นี่แบงค์หนึ่ง แล้วก็พระสามองค์
ครับ
เออ วันนี้เพิ่นว่า เพิ่นเลยว่า พ่อใหญ่เพิ่นว่า มึงไปเบิ่งเบิ่ง สระนั่นหิวน้ำเด้ โอ้ นั่น อันช้างนั่นหิวน้ำเด้ มึงไปเอามาเด้อ ลาวว่า
ครับ
มันเป็นรูปช้าง ลาวว่า
ครับ
อยู่ในต้นน้อยๆนั่นแหละ เพิ่นว่า ฝันฮอดประมาณเที่ยงคืนนี่แหละ ช่วงนี้เลย ช่วงฤดูข้าวขึ้นนี่แหละ คือข้าวออกนี่แหละ
ข้าวสิออกรวงนี่นะ
ครับ ผมไป แต่กี้กะทางมีอยู่ แต่ผมบ่ได้เดิน บ้านหลังเก่าอยู่นี่
ครับ
บ้านหลังเก่าเนี่ยผมก็ย่างคอกควายผมอยู่หั่น
ไปตอนกลางคืน
กลางคืนเลย ผมปลุกเมีย เมียผมว่าย้านแล้ววะ วันพระนำเลยตอนนั้นเนาะ จำบ่ผิดเลย ติดตาติดสมองผมไปเลย ลุกไปเอาพระ นั่น พ่อใหญ่ให้ไปเอาพระแล้ว อยู่ไส อยู่พุ้นภูสะ โอ้ ไปบ่ได้ดอก เมียผมน่ะนะ
เมียย้าน
เมียย้าน ผมก็ไปเนาะ หมาผมมีสองโต ไปนำก้นผมไปพุ้น ผมก็ดักเบ็ดอยู่พุ้นนำแหละ
ครับ
มื้อนั้น ปีนั้น ดักอยู่สระ แถวๆ สระล่ะ ผมไปฮอด มันอยู่แถวๆ นี้นะ ผมก็เอาธูปเอาเทียนไปจุดบัดนี้ เอาเทียนจุดดอกคู่หนึ่ง แล้วก็ธูปผม 16 ดอก
ครับ
จุดปักลงไปบัดนี้
ครับ
ผมไปอันนี้ หลานสาวยังอยู่ทางใดทำนั้น ขายของอยู่หั่น ผมก็ว่ามึงเปิดร้าน เอาให้กูแน่ เอาธูปเอาเทียนให้กูแน่ น้ำแดงให้กูแน่ ไปไสนี่เราก็ซวยเนาะ เราว่า นี่ไปไส โอ้ กูว่าสิไปสระพุ้น เฮามันฝันเห็นพ่อเฒ่าพ่อใหญ่นะ
ครับ
เราให้กูไปเอาของเราว่า เฮ้ย แม่นบ่เนาะ เฮ้ย อีหลีว่ะ ผมก็ไป ผมไปได้มานั่น ได้ทั้งเงินนี่ ได้เงินแบงค์ 10 นี่ แล้วก็พระสามองค์ พระธเนศองค์หนึ่ง พระอันปิดตาองค์หนึ่ง แล้วพระงาช้างองค์หนึ่งนี่ ผมแขวนไว้นี่
ครับ
คันบ่เชื่อก็เบิ่งก่อน
ใส่ ถ้าบ่เชื่อ
คันบ่เชื่อก็ลอง
เบิ่ง มันต้องพิสูจน์
เออ พิสูจน์เลย
นี่คือพระที่ฝันได้
นี่แหละ ผมบ่ได้ไปไสเลย พระองค์นี้ผมสิแขวนตลอด
บ่แม่นมันสิมีเลขหรอบ่นี่ฮะ
บ่มี
นี่เด้
จักแล้วผมก็บ่ได้สนใจเนาะ เขาบ่ได้บอกว่าอยู่นำพระผมเด้ เขาบอกว่าอยู่ในนี้
เอ้า มันเลขหยังนี่
จักแล้ว ผมสิอ่านออกบ่ล่ะ
คือจังว่า 58 วะ
โอ้ บอกไปเลย โอ้ ไปเลยเนาะ
โอ้ บ่แม่น บ่แม่น
นี่เนาะ
โอ้ นี่ โอ้ยเนาะ นี่ ไอ้นี่พระที่อยู่นำกัน
นี่ล่ะพระอยู่นำกัน เพราะเราไปอัดครอบนี่ แต่กี้มันมีแต่ดินหมดเลยนี่ ผมไปล้างออกเด้นี่
อ๋อ นี่คือ นี่
อยู่นำกันนี่
หนึ่งในสามแม่นบ่นี่
ครับ นี่ ผมไปเอามานี่
อีกหนึ่งก็คือพระปิดตา
พระปิดตาที่ให้เบิ่งมื้อนั้นน่ะ
อ๋อ ครับ เห็นอยู่
แล้วก็เงินบาท เงินก้อน
เงินก้อน
ยังอยู่ เงินตัวนั้น
นะครับ แล้วก็พระพิฆเนศนี่คือ
ไปนำหลวงพี่แล้ว
หลวงพี่เอาไป
หลวงพี่เอาไป
ได้ข่าวว่าพระองค์นั้นนั่น คือสมัยตะกี้นี่ ในบ้านเฮานี่ ดังคัก
ดังครับ
รถบ่มีหม่องจอด
บ่มีหม่องจอดเลยแถวนี้
เพราะพระที่ได้มานำกัน
นำกัน เพราะว่าผมฝันแล้วผมบอกหลวงพี่ แล้วก็ไปเอาเลย ผมพาไปเอากลางเว็นแสกๆ เลย 65 นี่ จำติดตาผมอยู่จนฮอดซุมื้อ
56
56 65 นี่แหละ ออก 65 แล้ว
ปีบ่
อ๋อ มากลับ 56 อีกเทื่อนึง สมัยนั้นน่ะ เออ มา แล้วมาออก 68 86 อีกเทื่อนึง
เออ
เออ มาออก 75 57
สมัยนั้นบ้านหนอง บ้านผือพัฒนาเฮานี่บ่มีหม่องจอดรถ
บ่มีหม่องจอด แล้วมาออก 82 ก็ให้ 82 ผมว่าหลวงพี่ ผมเอาดอกพระอาจารย์
ไอ้นี่คือ อันนี้คือแบงค์ 10 งวดนี่งวดแรก
งวดแรกเลยนี่
ครับ
ที่ได้มานี่
เออ นะครับ
แต่ตัวนี้ผมบ่ฮู้ ผมฝันได้ มันมาอีหลี
แต่แบงค์ 20 นี่ให้มาแล้ว เข้ามาแล้ว ก็คือ 0 03
ครับ
งวดนี้บ่ ไอ้นี่นี่ คือบ่ฮู้ว่าผู้ใดเอามาไว้
บ่ฮู้ตัวนี้
มาตัวนี้มาเอง
มาเอง
ไอ้นี่คือแบงค์ที่สองที่ท่านได้เนาะ
ครับ
ไอ้แบงค์แรกเนี่ยเอาไปให้พี่สาว
พี่สาวแล้ว ตัวนั้น
งวดนั้นที่ให้ก็คือ 38
ครับ นี่
38 48 แล้วก็ 30 นะครับ ก็ออกไป 03
ครับ
งวดที่สองบ่เข้าเนาะ
ครับ
เพราะว่างวดที่สองว่าคนขี้เหล้ามากวน
มากวนนำ นี่บัดนี้เขามาให้เบิ่งแบงค์ 10 บัดนี้
งวดแบงค์นี่บ่เกี่ยวกันแล้ว
บ่เกี่ยวแล้วนี่
ทีนี้มาเบิ่งแบงค์ 10
กับ
มาเอาในแบงค์ 10
แต่ลอตเตอรี่ก็นี่ล่ะ แบงค์ 10 กับลอตเตอรี่นี่แหละ เมื่อคืน
เมื่อคืนวันพระนี่
วันพระฝันว่าพ่อใหญ่ว่ามาไปเบิ่งหางเลขลอตเตอรี่เนี่ยเด้อ ลาวว่า
ที่ซื้อไว้นั่น
ที่ซื้อไว้โดนแล้วละ ลาวว่า งวดโดนแล้วละ ลาวว่า เบิ่ง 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 มึงจำได้บ่ ครับ ผมเลยไปรื้อเบิ่ง
ไปรื้อเบิ่ง มันอยู่หิ้ง เห็นอีหลี
เห็นอีหลีก็อยู่หิ้งพระผมเนาะ ผมวางส่วนมากจะซื้อไว้หิ้งพระหมด
ซื้อแล้วไว้หิ้งพระ
ครับ ผมบ่ได้ไปไสดอกลอตเตอรี่ มีแต่หิ้งพระหมด
ท่านผู้ชมก็เบิ่งเอาเนาะ
ครับ เบิ่งเอาโลด
แต่พระอาจารย์ที่อยู่จังหวัดพิษณุโลก เพิ่นบอกว่า 674 เพิ่นว่าแอดเบิ่งผิด แอดเบิ่งจังใดกะ
เนาะ
คือจะว่า
หลวงพี่นั่นเขาว่า 674 จังใด ผมก็บ่เข้าใจ เจ็ดในไสตัวใดตัวเจ็ดนั่น
คล้ายๆ ที่ตัวนี้ ตัวเลข 0 นี่ละมั้ง มันมี
สิแม่นละเมาะ ขีดหลวงพี่เขาคือเขา ตาเขาทิพย์บ่ หลวงพี่เขาลงให้บ่ หรือจังใดก็ผมบ่จัก
ด้านหลังนี่ เอาพลิกด้านหลังให้ผมหน่อย
ด้านหลังนี่ครับ
ด้านหลังนี่ที่คลิปแรก
ผม
คลิปแรกที่จะเฮาลงนี่ พี่ไพลินบอกว่า
หนึ่ง แต่ตอนเขาเขียนให้หนึ่งอีหลีเด้นั่น
หนึ่ง แต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ด
ตัวหนึ่งนั่นคล้ายๆ เจ็ดนะ
คล้ายๆ เจ็ด
เออ
ฉะนั้นถ้าเป็น 17 นี่ มันก็สิอยู่ตัวเทิงนี่
ตัวเทิงนี่แหละ
ตัวเทิงเลข 7 แล้ว
ครับ
แล้วก็ตัวล่าง เออ ตัวเทิงเลข 1
เลข 1
ตัวล่างเลข 7 เนาะ
เออ ครับ มีส่ำนี้แหละ ก็ให้ว่าพลิกหน้าพลิกหลังเด้อ เบิ่งทั้งสองข้างแล้วว่า ก็ส่ำนั้นเอง เราก็ไปเลย ไปส่งหมู่เรา เราก็ไปเลย ขี่ม้าไปเลย แต่มาวันพระนี่เรามาสองคนกับยายเด้ เรามาสองคนกับยาย เราก็แต่งตัวงามๆ
บ่
ผม เออ แต่งโสมขาวเลยเด้ โสมขาว แต่งชุดไทยอย่างงามเลยยายกับผม มาแล้วเราว่า หำบ่ว่าไปเบิ่งลอตเตอรี่ที่มึงซื้อไว้นะ กับอยู่กับหิ้งพระตะกี้นะ เราว่า อยู่กับแบงค์ 10 นำเด้อ เราว่า มันคือกันบ่
กะสรุปแล้วที่ฝันมื้อวันพระนี่ก็ยังเว้าคำเก่าว่า เลขอยู่ในแบงค์ 10
แบงค์ 10
กับไปเบิ่งกับลอตเตอรี่ที่มึง ที่ซื้อไว้
ตะกี้
ตะกี้
เออ มันอยู่หางเด้อเราว่า
เอาหางบ่เอาตัวท้ายมัน
ครับ ครับ หางมันก็เรียกว่าหาง มันได้หางก็คือตัวนี้เนาะ
หางก็สิ 06 ตัว
ครับ 06 ตัว
เออ
นี่หยังก็ว่าหางเนาะ
หาง
เขาว่าหาง ผมก็จำจน
ตัว 133 นี่มันก็หัวตัวเนาะ
หัว เขาบ่เกี่ยวก็ว่าบอกว่าอยู่ในหางเด้อเราว่า ผมก็มาเบิ่งเนาะ มาเบิ่งยายผมว่าลอตเตอรี่มันมี 606 ตะกี้เนาะว่า
506
ครับ เอ้า เขาว่า เอ้า คือแบงค์ 10 คือกันจั่งใดล่ะวะ ยายผมก็บอกมื้อเช้า
กะว่าสิมีโค้งสุดท้ายบ่พี่ไพลิน
ผมว่าโค้งสุดท้ายเลยตัวนี้
ตัวนี้คือโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
ครับ เพราะว่า
ไอ้เพิ่นมาย้ำเนาะ
ครับ เพราะว่าผมไปเอาให้เอื้อยผมเบิ่งมื้อเช้านี่ ที่หัวหน้าโทรไปนั่นแหละ
ครับ
กำลังเบิ่งอยู่นั่น กำลังลงเลย คนบักหลายเลย ลุ่มเบิ่ง เอ้ย ผมก็จักว่าจั่งใดนะ หลานก็บ่อยู่นำ เงาะแงะเงาะแงะเนาะ
ครับ
เพิ่นก็อยากเมือเนาะ หลานก็ได้
หลานอยากเมือ
เออ เราว่า โอ้ ว่าให้ยายเขาเบิ่งก่อน แล้วๆ ก่อน เฮาถ้าฟังก่อน กลับบ้าน กลับบ้านเล็กน้อยเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ มันก็บ่ติด
ไอ้ป้าเอื้อยนี่ เอื้อยนี่คือ ยังเว้าคำเก่า
คำเก่า
ว่าเลขใด
เลข 9 กับ 6 กับ 0 06 โอ้ อัน 609
609
เลขอื่นบ่มี
อย่างอื่นบ่มี
ครับ
อันเอื้อยนี่คือเราลงถ้ำเบิ่ง
เราลงถ้ำ เพราะเราเป็นคนบวชถ้ำเนาะ
เราเป็นคนบวชถ้ำ
ครับผม บวชโดนแล้ว ตั้งแต่สมัยแม่ยังอยู่
ครับ ไอ้นี่เลขที่ว่ามานี่ ถ้าพี่ไพลินมักนี่ พี่ไพลินมักตัวใด
ผมมัก 06 ครับ กับ 09 ครับ
มัก 06 กับ 09 อ๋อ แต่ 04 นี่บ่เอาตัว
04 ผมบ่ซื้อ
บ่ซื้อ
ผมไม่ได้ซื้อ ผมให้เขาซื้อ 06 กับ 09 หนึ่ง
ครับ
ครับ ตัวละ 100 ครับ
ครับ คลิปนี้ก็ใช้เวลานะครับ สนทนายาวจักหน่อยหนึ่ง
คนคนหนึ่ง คนคนหนึ่งเบิ่งแล้ว เขาวิจัยออกแล้ว วังหนึ่งนะ คนผู้ยักผู้ใหญ่นะ
ครับ
เขาก็เคยบวชมาอยู่
ครับ
บัดนี้เขาว่า มึง คันมึงซื้อ มึงซื้อแบบนี้เด้อล่ะ เพิ่นว่า มึงเอา 6996 เอา 0990 6006 ส่ำนี้แหละ เราว่า มีเลขโตมีส่ำนี้เอง เออ เราว่าอย่างสั้น ผมก็บ่เข้าใจเนาะ ว่าเลขมันเขาซื้อแบบใดถึงถืก
ครับ
เขาก็บ่เข้าใจเนาะ เขาให้มาแบบนี้ว่า โอ้ เขาให้มาแบบนี้เด้ออ้ายว่า เขาจัก
ครับ
ว่าจังใด
ครับ
ท่านผู้ชม ตัวเลขของพี่ไพลินเนาะครับผมเนาะ ที่ผีพ่อใหญ่เพิ่นมาบอกครับผมว่าสิยากหยังว่าซั่น ตัวเลขที่เห็นอยู่ในแบงค์ 10 นั่นมันก็เป็น 6996 9009 หรือว่า 6006 มันก็มีแค่นี้เพิ่นว่า บ่ต้องไปคิดหยังหลายเพิ่นว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชม หรือว่าท่านผู้ชมแฟนช่องเห็นแตกต่างกับพี่ไพลิน ก็ลองเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกพี่บอกน้อง เพื่อว่าจะได้มีโชคมีลาภไปนำกันเนาะครับผมเนาะ เอาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel หรือว่าไอสตาร์ channel ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันตลอดปีตลอดไป เฮงๆ รวยๆ กันสุขทุกคน คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ